ตรงนี้แข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะค่อยๆนวดคลายเส้นให้ค่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นที่ห้องข้างๆนี่เอง ซึ่งฉันแค่ไปนวดตามที่ลูกค้าจองมา ฉันมีสามีที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนานๆ แต่หลังจากคืนนั้น พวกเราก็หยุดตัวเองไม่ได้อีกเลย ก่อนจะไปฟังเรื่องราว รบกวนช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่คลิปแนะนำดีๆ จะได้ขึ้นมาให้เห็นง่ายขึ้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองมาฟังเรื่องของฉันกันดูนะคะ ฉันชื่อ มาลี อายุ หกสิบสอง ปี สามีของฉันชื่อ สมชาย เขาต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ พอตกกลางคืน บ้านทั้งหลังก็เงียบสงัด ได้ยินแต่เสียงนาฬิกาเดิน ติ๊ก ติ๊ก ฉันเคยเป็นหมอนวดแผนไทยมาก่อน ตอนนี้ก็เลยยังรับงานนวดเพื่อสุขภาพตามบ้านอยู่ การได้ช่วยเหลือใครสักคน มันเป็นช่วงเวลาเดียวที่ทำให้ฉันลืมความเหงาไปได้บ้าง เย็นวันนั้นมีการจองคิวใหม่เข้ามาในมือถือ เป็นคอร์สนวดแก้อาการปวดหลัง หกสิบ นาที พอเปิดดูข้อมูล ฉันก็ต้องขยี้ตาตัวเอง ที่อยู่นี้มันคอนโดเดียวกันตึกเดียวกัน แถมเลขห้องยังเป็นห้องติดกันอีกต่างหาก ไม่ผิดแน่ๆใจหนึ่งก็อยากจะหาเหตุผลปฏิเสธ แต่มือกลับคว้ากระเป๋าเตรียมของเสร็จสรรพ ยิ่งเป็นห้องข้างๆก็ยิ่งรู้สึกกระอักกระอ่วน แต่จะเมินเฉยต่อลูกค้าก็ไม่ได้ ก้าวเท้าเดินไปห้องข้างๆที่ห่างไปไม่กี่ก้าว แต่รู้สึกหนักอึ้งเหลือเกิน ไม่ต้องเดินผ่านล็อบบี้ ไม่ต้องรอลิฟต์ แค่เดินไปตามทางเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว แต่หัวใจกลับเต้นรัว ฉันเงยหน้ามองเลขที่ห้องแล้วหยุดยืน มาถึงขนาดนี้แล้ว จะกดกริ่งจริงๆเหรอ มาลีสูดหายใจลึกๆ แล้วยื่นนิ้วไปกดกริ่ง เสียงกริ่งประตูดังขึ้นเบาๆ สักพักประตูก็เปิดออก คนที่ปรากฏตัวคือ คุณวิชัยอายุ หกสิบแปด ปี เพื่อนบ้านที่ฉันเคยได้ยินมาว่าเพิ่งเสียภรรยาไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน และตอนนี้อาศัยอยู่คนเดียว สวัสดีครับ เอ่อ ผมจองคิวไว้วันนี้ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคุณที่มา ต่างฝ่ายต่างตกใจและเงียบไปอย่างอึดอัด แต่การจองก็คือการจอง ฉันโค้งทักทายเล็กน้อยแล้วเดินตามเขาเข้าไปในห้องห้องสะอาดสะอ้าน แต่กลิ่นอายของการใช้ชีวิตช่างเบาบาง มีความรู้สึกอ้างว้างเล็กๆแทรกซึมอยู่ตามเฟอร์นิเจอร์ คุณวิชัยเอามือกุมเอว แล้วบอกว่า ช่วงนี้ผมปวดหลังตลอดเลยครับ ฉันกางเบาะนวดแบบพับได้ เตรียมผ้าขนหนูและน้ำมันนวด ความเคยชินในฐานะมืออาชีพช่วยให้ความตึงเครียดลดลงไปได้บ้าง ขออนุญาตนะคะ ทันทีที่ฝ่ามือแตะลงบนแผ่นหลัง ร่างกายของคุณวิชัยก็สั่นสะท้านเล็กน้อย คงเพราะไม่ได้สัมผัสใครมานานมาแล้ว ปฏิกิริยานั้นทำให้เกิดระลอกคลื่นเล็กๆในใจของฉันเช่นกัน ฉันนวดต่อไปเงียบๆทุกครั้งที่ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามจังหวะการหายใจ ไออุ่นและจังหวะหัวใจของเขาก็ส่งผ่านมาถึงฝ่ามือ พอนวดเสร็จ คุณวิชัยก็ก้มหัวขอบคุณเบาๆ ขอบคุณมากครับ ดีขึ้นเยอะเลย แล้วเขาก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มนั้นดูอุ่นๆกว่าที่คิด และทิ้งความรู้สึกดีๆไว้ในใจของฉัน ตอนนั้นฉันยังไม่คิดเลยว่าการพบกันครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นคุณวิชัยก็จองคิวเข้ามาเรื่อยๆสัปดาห์ละครั้ง ฉันจะถูกเรียกไปในเวลาเดิม ทำตามขั้นตอนเดิมๆ เหมือนเป็นการว่าจ้างที่เรียบง่าย แต่กลับมีบรรยากาศที่สงบเงียบไหลเวียนอยู่ ตัวเบากว่าคราวที่แล้วเยอะเลยนะครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แม้จะเป็นคนพูดน้อย แต่ความอ่อนโยนในน้ำเสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหู เสียงนั้นทำให้ฉันรู้สึกวางใจโดยไม่รู้ตัว ตอนแรกมันก็แปลกๆที่ต้องให้เพื่อนบ้านมานอนคว่ำแล้ว ฉันก็ลงมือสัมผัสตัวเขา แม้จะบอกว่าเป็นงาน แต่ก็กลัวว่าเส้นแบ่งมันจะเลือนลาง แต่ทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไป คุณวิชัยไม่เคยพูดจาไร้สาระ เขานอนนวดเงียบๆ และขอบคุณทุกครั้งเมื่อเสร็จงาน ความเสมอต้นเสมอปลายนั้นทำให้ใจของฉันผ่อนคลายลง วันหนึ่งหลังนวดเสร็จ คุณวิชัยยื่นถุงเล็กๆใบหนึ่งให้ ข้างในมีขนมชั้นเจ้าดังของย่านนี้อยู่สองชิ้น ขอบคุณเสมอมานะครับ ได้ยินว่าคุณชอบทาน ไม่เห็นต้องลำบากเลยค่ะ ปลายนิ้วของเราสัมผัสกันเพียงเสี้ยววินาทีตอนรับถุง เป็นสัมผัสที่แผ่วเบามาก แต่เหมือนมีเสียงดังกึกในใจ คืนนั้นพอลองชิมขนมชั้นดู รสหวานที่มากกว่าที่คิดก็แผ่ซ่านไปทั่วปาก ความอบอุ่นที่ไม่น่าจะรู้สึกได้ในเวลาปกติ กลับบีบหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันนอนมองเพดาน นึกถึงรอยยิ้มของคุณวิชัย สมชาย สามีของฉันยังคงทำงานอยู่ไกลบ้าน บทสนทนามีน้อยเท่าที่จำเป็น สบายดีไหม อืม สบายดี แค่นั้นจบเสียงจากปลายสายเหมือนส่งมาจากที่ที่ห่างไกลเหลือเกิน เพราะแบบนี้หรือเปล่านะ คำว่า ขอบคุณ ของคุณวิชัยถึงได้ฝังลึกลงในใจมากกว่าที่คิด เขาเป็นแค่เพื่อนบ้าน เป็นแค่ลูกค้า ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น แล้วฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันหยุดความรู้สึกหวั่นไหวในใจไม่ได้เลย วันนั้นห้องของคุณวิชัยก็ยังคงเงียบสงบเหมือนเคย กระถางต้นไม้เล็กๆริมหน้าต่าง หนังสือที่วางเรียงรายเป็นระเบียบ ทุกอย่างดูเรียบร้อย แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น พื้นที่แบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ พอเริ่มนวด คุณวิชัยก็พูดด้วยท่าทางเหนื่อยล้ากว่าปกติ วันนี้ไหล่ก็หนักๆนะครับ งั้นเดี๋ยวฉันจะเน้นคลายเส้นตรงนี้ให้นานหน่อยนะคะ ฉันเทน้ำมันลงบนฝ่ามือ แล้วค่อยๆวางมือลงบนไหล่ของเขา สิ่งที่สัมผัสได้จากปลายนิ้วคือความแข็งแกร่งของร่างกายที่ผ่านโลกมามาก แม้จะไม่มีไขมันส่วนเกิน แต่ก็สัมผัสได้ถึงมัดกล้ามเนื้อและร่องรอยของชีวิตที่ยาวนาน มุมกระดูกสะบักที่นูนขึ้นมา ไออุ่นที่ซ่อนอยู่ลึกๆค่อยๆแผ่ซ่านมาสู่ฝ่ามือ ลมหายใจของคุณวิชัยสะดุดไปจังหวะหนึ่ง แค่นวดไหล่แท้ๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนสัมผัสลึกลงไปถึงในใจ ในห้องที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนที่สอดประสานกัน ความร้อนที่ส่งผ่านปลายนิ้วเหมือนจะละลายใจของฉันไปด้วย ทำไมไออุ่นของผู้ชายคนนี้ถึงได้ตราตรึงในใจขนาดนี้นะ พอนวดเสร็จจู่ๆคุณวิชัยก็หันกลับมาจับมือฉันไว้ ขอบคุณเสมอนะครับ น้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำและอ่อนโยน วินาทีต่อมา ฉันเพิ่งรู้ตัวว่านิ้วของตัวเอง ถูกมือของคุณวิชัยกุมเอาไว้ ทั้งตกใจและไม่อาจถอนมือออกได้ สายตาเราสบกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงแววตาของคุณวิชัยที่จ้องมองมา เวลาเหมือนไหลช้าลง รู้ตัวอีกทีใบหน้าของคุณวิชัยก็ขยับเข้ามาใกล้ แม้ริมฝีปากจะยังไม่สัมผัสกัน แต่ระยะห่างเพียงไม่กี่เซนติเมตร ก็ทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ไม่ได้นะ ใจคิดแบบนั้น แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ ในระยะประชิดนั้น คุณวิชัยโอบแขนมาที่หลังฉันแล้ว ดึงเข้าไปหาเบาๆ ในอกฉันร้อนวูบเสียงหัวใจเต้นแรงจนกลัวว่ามันจะดังออกมาข้างนอก พอผละออกจากกันช้าๆ คุณวิชัยก็ถอนหายใจเบาๆ ขอโทษครับที่ทำให้ตกใจ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันส่ายหน้า เสียงที่ตอบกลับไปสั่นเครือ จนไม่อยากเชื่อว่าเป็นเสียงของตัวเอง พอออกมาที่ทางเดิน ขาฉันยังสั่นนิดๆ ฉันรู้สึกชัดเจนว่ามีบางอย่างในตัว ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลง แม้จะรู้ว่าควรหยุดแค่นี้ แต่ใจลึกๆกลับไม่อยากให้จบลง คืนนั้นฉันนอนหลับตาลง ไออุ่นจากฝ่ามือของคุณวิชัยยังคงหลงเหลืออยู่ คืนนั้น สมชายโทรมาหา หลังจากที่ไม่ได้โทรมานาน ที่นั่นเป็นไงบ้าง คำถามสั้นๆ ฉันตอบไปแค่ว่า ก็เหมือนเดิม สมชายเล่าเรื่องงานที่ต่างจังหวัดให้ฟังเรื่อยๆ ที่นี่คนไม่พอเลย คงอีกสักพักกว่าจะได้กลับนะ น้ำเสียงของเขาไม่มีความอาลัยอาวรณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว สบายดีไหม พอเขาถาม ฉันก็ตอบแค่อืม สบายดี แล้วบทสนทนาก็ขาดช่วง ความเงียบจากปลายสายรู้สึกห่างไกลราวกับอยู่คนละฟากฟ้า พอวางสาย ห้องก็ยิ่งเงียบเหงา ทีวีก็ปิด มือถือก็ไม่มีแจ้งเตือน มีแต่เสียงนาฬิกากับเสียงลมหายใจของตัวเอง ฉันนั่งลงบนเตียง ในใจว่างเปล่า สายตามองไปอย่างไร้จุดหมาย ทันใดนั้นสัมผัสจากฝ่ามือของคุณวิชัยก็หวนกลับมา อุณหภูมินั้น ความรู้สึกที่ชัดเจนนั้น ทำไมถึงสลัดไม่ออกสักที สิ่งที่กดทับไว้เริ่มเผยตัวออกมาเงียบๆ ฉันนอนขดตัวใต้ผ้าห่ม เอามือทาบหน้าอกตัวเอง สิ่งที่สัมผัสคือร่างกายของตัวเอง แต่ภาพที่ผุดขึ้นมากลับเป็นใบหน้าของคุณวิชัย มือที่สัมผัสแผ่นหลัง แรงที่โอบกอดไหล่ สายตาที่จ้องมองมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้นะ รู้อยู่แล้ว แต่หยุดไม่ได้ เสียงถอนหายใจแผ่วเบาหลุดออกมา ตามด้วยเสียงเล็กๆที่ดังขึ้นใต้ผ้าห่ม เสื้อผ้าเริ่มหลุดลุ่ย เสียงครางที่พยายามกลั้นไว้ กลัวเหลือเกินว่าเสียงจะดังไปถึงห้องข้างๆร่างกายเกร็งไปชั่วขณะ แต่ความกลัวนั้นกลับยิ่งกระตุ้นเร้าอารมณ์ให้รุนแรงขึ้น ยิ่งกัดริมฝีปากกั้นเสียง ร่างกายก็ยิ่งไวต่อสัมผัส ปลายนิ้วสั่นระริกคุณวิชัย ในที่สุดลมหายใจก็ค่อยๆสงบลง ฉันนอนหมดแรง กดเปลือกตาที่ชื้นแฉะแล้วสูดหายใจลึกๆ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ความรู้สึกผิดกับความสุขสมปะปนกันไปหมด คืนนั้นแม้จะหลับไม่สนิท แต่มันก็ช่างหอมหวาน เช้าวันต่อมา ท้องฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่เช้า พอเลยเที่ยง ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมา พอตกเย็น คอนโดทั้งตึกก็ถูกปกคลุมไปด้วยอากาศชื้นชะ มีการจองใหม่เข้ามาในมือถือ ผู้ส่งคือคุณวิชัย มีแค่วันและเวลาที่ระบุไว้ ไม่มีการพิมพ์อะไรเพิ่มเติม ช่างสมกับเป็นเขาจริงๆ ฉันสะพายกระเป๋าอุปกรณ์นวดเดินไปตามทางเดินอากาศชื้นๆ ที่เจือกลิ่นฝนลอยฟุ้ง พอไปยืนหน้าห้องข้างๆแล้วกดกริ่ง คุณวิชัยก็มาเปิดประตูทันที เชิญครับ ระวังพื้นลื่นนะครับ ขออนุญาตค่ะ คำทักทายสั้นๆแฝงความระมัดระวังอยู่บ้าง ฉันกางเบาะนวดและเตรียมของเหมือนปกติ วันนี้ขอนวดไหล่เพิ่มจากเอวหน่อยนะครับ คุณวิชัยพูดอย่างเกรงใจได้ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆนวดคลายให้นะคะ ฉันชโลมน้ำมันลงบนฝ่ามือแล้ววางทาบบนแผ่นหลังของคุณวิชัยที่นอนคว่ำอยู่ ร่องรอยของกล้ามเนื้อบนร่างกายที่ผ่านกาลเวลา ไออุ่นที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทันทีที่สัมผัส ใจฉันก็สั่นไหวเล็กน้อย ตั้งสติหน่อย นี่คืองาน ฉันบอกตัวเอง แล้วค่อยๆลงน้ำหนักกดนวดไล่จากไหล่ลงไปถึงเอว ลมหายใจของคุณวิชัยเริ่มลึกขึ้น ทุกสัมผัสที่ส่งไป เหมือนได้รับความไว้ใจอย่างหมดเปลือกกลับมา จนฉันเกือบจะชะงักมือ ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับพืบ ไฟดับ ฉันตกใจเงยหน้าขึ้น ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องดังมาจากข้างนอก มีเพียงไฟฉุกเฉินตรงทางเดินที่ส่องแสงสลัว คุณวิชัยพยายามจะลุกขึ้น แต่สะดุดขาตัวเองจนเซขอโทษครับ วินาทีต่อมา มือของฉันก็ไปคว้าไหล่เขาไว้ แล้วเราก็ประคองกันจนตัวแนบชิด ความมืดทำให้ระยะห่างของเราเลือนลาง ไออุ่นจากไหล่ที่สัมผัสกันมันใกล้กว่าที่คิด เสียงกระซิบที่ข้างหูดังขึ้นทุ้มต่ำ คุณมาลี กลัวไหมครับ ไม่ค่ะฉัน ยังพูดไม่ทันจบ แขนของคุณวิชัยก็โอบรัดรอบเอวฉัน ดึงเข้าไปกอดโดยไม่ทันตั้งตัว ในอกร้อนวูบขึ้นมาทันที ริมฝีปากประกบกัน เป็นจูบที่สั้นและลังเล แต่เหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ คุณวิชัย เสียงเรียกชื่อเขาสั่นพร่า เหมือนเป็นการตอบรับ คุณวิชัยกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น ในความมืด เราเห็นเพียงโครงร่างของกันและกัน มือของคุณวิชัยลูบไล้แผ่นหลัง ปลายนิ้วที่เสยผมขึ้น ทำให้ฉันเผลอหลุดเสียงครางเบาๆ กลัวว่าเสียงจะดังออกไปที่ทางเดินจนต้องชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้ว ริมฝีปากที่บดเบียดกัน ความรู้สึกที่หลงลืมไปนานถาโถมเข้ามาทั่วร่าง ความมืดจากไฟดับช่วยลบเลือนความละอายใจ ฉันปล่อยตัวไปตามคลื่นอารมณ์ที่โหมกระหน่ำ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นประสานกัน ในที่สุดไฟก็กลับมาติด แสงไฟฉุกเฉินสีแดงดับลง เราสองคนค่อยๆผละออกจากกันแล้วมองหน้ากัน ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันส่ายหน้า แก้มร้อนผ่าวจนไม่กล้าสบตา พอออกมาที่ทางเดิน ได้ยินแต่เสียงฝนพรำๆจากข้างนอก เสียงฝีเท้าดังก้องเบาๆ ไออุ่นของคุณวิชัยยังติดอยู่ที่ตัว กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ฉันคิดแบบนั้น ขณะเดินกลับเข้าห้องตัวเอง หลังจากคืนไฟดับความสัมพันธ์ของฉันกับคุณวิชัยก็ดำเนินต่อไป พอมีแจ้งเตือนการจองเข้ามา ฉันก็รีบไปที่ห้องข้างๆถี่กว่าเมื่อก่อน ภายใต้ข้ออ้างว่าไป นวด ระยะห่างของเราลดลงอย่างลับๆทุกครั้งที่สัมผัสกัน ความรู้สึกผิดก็แวบเข้ามา แต่สักพักมันก็จางหายไป ฉันรู้สึกได้ว่าหัวใจตัวเองเริ่มด้านชาลงเรื่อยๆ วันนั้นสมชายทำงานที่ต่างจังหวัดเสร็จเร็วกว่ากำหนด นานๆ ที่กลับไปเซอร์ไพรส์บ้างดีกว่า เขาคิดแบบนั้น เลยไม่ได้โทรบอกล่วงหน้า ลากกระเป๋าเดินทางกลับบ้าน พอมาถึงคอนโดตอนเย็น ก็เจอผู้หญิงที่อยู่ชั้นเดียวกัน เดินออกจากลิฟต์พอดี อ้าว คุณสมชาย วันนี้กลับบ้านเหรอคะเนี่ย ครับ พอดีได้พักนิดหน่อยนะครับ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงซื่อๆว่า ช่วงนี้เห็นภรรยาคุณไปห้องข้างๆบ่อยจัง สนิทกันเหรอคะ เท้าที่กำลังจะก้าวเดินหยุดชะงัก ผู้หญิงคนนั้นยิ้มแหยๆ แล้วเดินจากไป แต่ทิ้งหนามแหลมคมไว้ในใจของสมชาย เขาไขกุญแจเปิดประตูเข้าห้อง เงียบกริบมาลี ไม่มีเสียงตอบรับ ทั้งห้องนั่งเล่นและห้องนอนว่างเปล่า มีแต่ความเงียบ สมชายหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาซับเหงื่อที่หน้าผาก ความรู้สึกสังหลนใจบางอย่างแผ่ซ่านในอกคงไม่ใช่หรอกมั้ง ทันใดนั้นเอง เสียงแผ่วเบาก็ลอยมาเข้าหู เสียงครางหวานๆที่เหมือนพยายามกลั้นไว้ คุ้นหูเหลือเกิน พอตั้งใจฟัง เสียงนั้นดังมาจากห้องข้างๆ ห้องของคุณวิชัย วินาทีที่เข้าใจทุกอย่าง ความเย็นเยียบก็แล่นพล่านไปทั่วแผ่นหลัง สมชายยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตูบ้าน มือค้างอยู่ที่กลิ้งห้องข้างๆ จะกดดีไหม หรือควรจะหยุดแค่นี้ ในใจสั่นไหว คอแห้งผาก ทางเดิน มีแต่กลิ่นฝนและเสียงหัวใจของเขาเองที่ดังก้อง เสียงที่เล็ดลอดออกมาจากห้องข้างๆ ยิ่งตอกย้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยในใจสมชายให้เติบโตขึ้น เขายืนนิ่งอยู่กับที่ เสียงจากห้องข้างๆยังคงตามหลอกหลอน เหงื่อเย็นๆไหลท่วมหลัง ฝ่ามือเปียกชื้น เขาตัดสินใจกดกิ้ง เสียงกิ้งดังขึ้นสั้นๆ แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากข้างใน เขากดอีกครั้ง ก็ยังเงียบ สมชายกลั้นหายใจ ลองหมุนลูกบิดประตู ไม่ได้ล็อก ประตูเปิดออก เสียงบางอย่างในใจพังทลายลง พอผลักประตูเข้าไปแสงไฟนวลตา และกลิ่นน้ำมันหอมระเหียลอยมาเตะจมูก เสียงลมหายใจหอบจากด้านใน เสียงที่พยายามกลั้นไว้ เสียงที่คุ้นเคย ไม่ผิดแน่ ขาของเขาขยับเข้าไปข้างใน โดยอัตโนมัติที่ตรงทางเข้าห้องนั่งเล่น สมชายเบิกตากว้าง ตรงนั้นมีคุณวิชัยกับมาลีอยู่ มาลีในชุดนวดกำลังซบอยู่ในอ้อมแขนของคุณวิชัย สีหน้าของทั้งคู่ซีดเผือดในทันที มือของคุณวิชัยผละออกจากไหล่ของมาลี ทำอะไรกันอยู่ เสียงของสมชายทุ้มต่ำและแห้งผาก มาลีอ้าปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงออกมา คุณวิชัยเองก็พูดไม่ออก บรรยากาศเย็นยะเยือกฉับพลัน ไม่มีใครขยับตัวได้ คำถามนั้นไม่ได้ดังตะคอก แต่มันเหมือนมีดแหลมคมที่แทงทะลุหัวใจของมาลี พยายามจะหาข้อแก้ตัว แต่หัวสมองว่างเปล่า ความรู้สึกผิดจุกอยู่ที่คอ น้ำตาเริ่มเอ่อล้น คุณวิชัยก็ได้แต่ยืนนิ่งเงียบ ความเงียบอันยาวนานปกคลุมห้อง แม้แต่เสียงนาฬิกายังได้ยินชัดเจน สมชายถอนหายใจช้าๆ แล้วหันหน้าหนีอย่างนี้นี่เอง เขาพูดสั้นๆแค่นั้น แล้วหันหลังเดินออกไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นทางเดินดังก้องอย่างแห้งแล้ง เขาไม่หันกลับมามองเลย เดินกลับเข้าห้องตัวเองไป มาลีที่ถูกทิ้งไว้หน้าประตูทรุดตัวลงกับพื้น เอามือที่สั่นเทาปิดหน้า มองไม่เห็นอะไรอีกแล้ว คุณวิชัยก็ได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ในห้องที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนแว่วมาไกลๆ หลังจากสมชายออกไป มาลีก็ขยับตัวไม่ได้ ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพยุงตัวที่พังทลายให้ลุกขึ้น คุณวิชัยทำท่าจะยื่นมือมาหา แต่ก็ชักกลับไป ผมขอโทษ คำพูดนั้นฟังดูห่างไกลเหลือเกิน พ่อกลับมาที่ห้อง สมชายนั่งอยู่บนโซฟา เปิดทีวีทิ้งไว้ แต่ตาไม่ได้มองจอ จะชวนคุยก็พูดไม่ออก คืนนั้นทั้งสองคนเข้านอน โดยไม่มีคำพูดใดๆบรรยากาศหนักอึ้งปกคลุมห้องนอน มาลีหลับตาแต่ข่มตาไม่ลง ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย นอนอยู่ข้างสามีแท้ๆ แต่ใจกลับลอยไปหาคนอื่น รู้สึกผิดจนแทบบ้า แต่ก็ยังอดคิดถึงไออุ่นของคุณวิชัยไม่ได้ เช้าวันต่อมาก็ยังไม่มีบทสนทนา สมชายออกไปทำงานเงียบเย็ดแผ่นหลังของเขา ไม่มีท่าทีโกรธเคืองหรือคาดคั้นอะไรอีกแล้ว มีแต่ความเงียบเย็นชาที่หลงเหลืออยู่ หลายวันต่อจากนั้น มาลีทำอะไรไม่ถูกเลย จะกวาดบ้าน ทำกับข้าว ก็รู้สึกว่างเปล่าไปหมด เย็นวันหนึ่ง เธอนั่งริมหน้าต่าง มองย้อนกลับไปถึงชีวิตแต่งงานที่ยาวนาน เคยมีวันที่หัวเราะมีความสุขด้วยกัน แต่มันก็นานมากแล้ว ตอนนี้เป็นแค่สามีภรรยากันในนามเท่านั้น จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเหรอ เสียงในใจส่วนลึกดังขึ้น มาลีลุกขึ้นพรวดไปหยิบกระเป๋าเดินทางออกมา ขณะเก็บเสื้อผ้า เธอก็หยิบรูปถ่ายใบหนึ่งขึ้นมาดู ในรูปนั้นมีเธอ และสมชายในวัยหนุ่มสาวกำลังยิ้มแย้ม เธอมองรูปนั้นอยู่นาน ก่อนจะวางมันกลับไว้บนชั้นวางของตามเดิม เธอยืนอยู่หน้าห้องคุณวิชัย พอกดกริ่ง คุณวิชัยก็เปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าตกใจ มีอะไรหรือเปล่าครับ มาลีสูดหายใจลึกๆ ฉันจะย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ คุณวิชัยอึ้งไปพูดไม่ออก สักพักก็ยิ้มเล็กน้อย แล้วพยักหน้า เอาจริงสินะครับค่ะ ฉันไม่อยากหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว คุณวิชัยค่ะ ฉันชอบคุณค่ะ คืนนั้น มาลีติดต่อนิติบุคคลของคอนโด ขั้นตอนง่ายดายจนน่าตกใจ ทิ้งห้องที่เป็นเรือนหอ แล้วย้ายไปอยู่ห้องข้างๆ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง จะโดนนินทาว่าร้ายก็ไม่สน นี่คือเส้นทางที่เธอเลือกเอง พอเก็บของเสร็จ ฝนข้างนอกก็หยุดตกพอดี แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านก้อนเมฆลงมา มาลีสูดหายใจลึกแล้ว ยิ้มออกมา ไม่ต้องปิดบังอะไรอีกแล้ว ต่อจากนี้ไปจะใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเอง มาลีก้าวเดินออกไปช้าๆ มันคือเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสียใจและการตัดสินใจเด็ดขาด เป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองครั้งใหม่ ที่ปลายทางเดิน แสงสว่างรำไรกำลังสั่นไหว และในวันนั้น อนาคตที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มหายใจแผ่วเบา วินาทีที่จับหูหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาลีชะงักไป ทางเลือกนี้ถูกแล้วเหรอ พอมองย้อนกลับไป บ้านที่คุ้นเคย เฟอร์นิเจอร์ที่คุ้นตา กลิ่นที่คุ้นจมูก ร่องรอยของการใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนาน แต่ในนั้นไม่มีไออุ่นหลงเหลืออยู่แล้ว บทสนทนากับสมชายกลายเป็นการรายงานความคืบหน้าเหมือนเรื่องงานไป ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รอยยิ้มจางหายไป การยอมรับความจริงว่าเป็นแค่สามีภรรยาในนาม มันเจ็บปวดขนาดนี้เชียวเหรอ มาลีลากกระเป๋าเดินออกจากประตูห้อง ผ่านทางเดินไปหยุดหน้าห้องคุณวิชัยที่ห่างไปไม่กี่ก้าว พอกดกริ่ง ประตูก็เปิดออก คุณวิชัยรับกระเป๋าไปถือให้อย่างเงียบเงียบเข้ามาสิครับ คำพูดสั้นๆแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นที่กระทบใจมาลีพอเดินเข้าไปในห้อง บรรยากาศที่แปลกตาแต่กลับให้ความรู้สึกสบายใจ ก็โอบล้อมเข้ามา กระถางต้นไม้ หนังสือที่วางเรียงราย พื้นที่ที่เป็นระเบียบ สะท้อนชีวิตที่คุณวิชัยดำเนินมา ดื่มชาหน่อยไหมครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทั้งสองนั่งลงบนโซฟาเคียงข้างกัน ถือถ้วยชาอุ่นๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆคล้อยต่ำลง ไม่เสียใจภายหลังแน่นะครับ คุณวิชัยถามอย่างระมัดระวัง มาลีส่ายหน้า สักวันอาจจะเสียใจก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ วินาทีนี้ ฉันไม่เสียใจเลย ได้ยินแบบนั้น คุณวิชัยก็ยิ้มออกมาน้อยๆ มือของทั้งสองค่อยๆประสานกัน แม้จะไม่มีคำพูดมากมาย แต่ความเงียบนั้นกลับทำให้รู้สึกสบายใจ ข้างนอกมืดลงแล้ว และในห้องเล็กๆแห่งนี้ ลมหายใจของการเริ่มต้นใหม่กำลังไหลเวียน มาลีมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วคิด ต่อจากนี้ไปคือชีวิตของฉัน ไม่ว่าใครจะพูดยังไง จะถูกมองแบบไหน นี่คือทางที่ฉันเลือก และเป็นชีวิตที่ฉันต้องรับผิดชอบเอง คืนนั้น มาลีนอนหลับที่ห้องของคุณวิชัยเป็นครั้งแรก ไออุ่นจากคนที่นอนข้างๆ แม้จะยังไม่คุ้นชินแต่ก็อุ่นหัวใจ คืนอันยาวนานที่เคยต้องอยู่คนเดียว บัดนี้มีคนมาอยู่เคียงข้างความจริงข้อนี้เติมเต็มหัวใจของมาลีอย่างเงียบๆ รุ่งสาง มาลีลืมตาตื่น มองเห็นท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้นนอกหน้าต่าง คุณวิชัยยังคงหลับสนิท ลมหายใจสม่ำเสมอ มาลีค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง คอนโดเริ่มมีชีวิตชีวา ผู้คนเตรียมตัวไปทำงาน ไฟตามห้องต่างๆ เริ่มเปิดขึ้นทีละดวง เป็นเช้าที่ธรรมดา แต่สำหรับมาลี มันคือการเริ่มต้นใหม่โดยสมบูรณ์ ไม่มีที่ให้กลับไปอีกแล้ว มีแต่ต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า มาลีสูดหายใจลึกๆ ความกลัวเล็กๆ ผุดขึ้นในใจลึกๆ แต่ในขณะเดียวกัน ความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ก็เข้ามาแทนที่ จะไม่หันหลังกลับไปอีก จะเสียใจทีหลังก็ยังไม่สาย แต่วินาทีนี้ ฉันจะใช้ชีวิตตามที่หัวใจเรียกร้อง ท้องฟ้าข้างนอกสว่างขึ้นเรื่อยๆ วันใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น มาลียิ้มน้อยๆ แล้วเดินกลับไปที่เตียง ล้มตัวลงนอนข้างๆคุณวิชัย จับมือเขาไว้อย่างแผ่วเบา ไออุ่นส่งผ่านมาที่ฝ่ามือ ต่อจากนี้ไปจะใช้ชีวิตอยู่กับไออุ่นนี้ ความจริงข้อนี้ทำให้มาลีรู้สึกวางใจ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับตอนจบแบบนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณให้เราฟังหน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวความรักครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ